สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดี เอฟ ซี ของเซลแมนเด้อครับเด้อมาพี่น้องมื้อนี้มาพามาเบิ่งรถใหม่โปรโมชั่นรถใหม่นะครับเป็นจังไดฟังไว้แน่ก็ดีนะครับ ราคาก็บ่ได้แรงดอกพี่น้องนะครับผมต่างกันแค่กับรถ มือสองแค่แสนกว่าสองแสนแค่นั้นนะครับดาวหน่อยพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับผม แอล สี่ศูนย์สองแปด นะครับตัวใหม่เนาะตัวเก่าเบิดแล้วนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถใหม่หมดแล้วนะครับจะเป็น แอล สี่ศูนย์สองแปด แล้วนะครับผม น่าจะเบิดทุกตัวแล้วนะครับสำหรับตัวเก่านะครับน่าจะเบิดทุกคันแล้วเพราะว่าทางหลังก็ดึงมาขายเบิดแล้วนะครับ ราคาเงินสดนะครับได้อุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับชุดใบมีดดันดินหน้า นี่ ผานหลังหนึ่งตัวผานห้าเนาะโรตารี่นะครับราคาเงินสด หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับเบิงไฟครับเบิงไฟไฟ แอล อี ดี นะครับไฟตาสีขาวนะอันนี้ไฟไฟอันนี้เขาเอิ้นไฟ daylight นะครับผมไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะมันจะมีไฟตาอีกเทียนึงนะครับนี่เห็นว่าสามหลอด นะครับจะเป็นไฟตาอีกนะครับ อ่ายามมื้อเว้นก็ขี่จังซี่ละไม่ต้องเปิดไฟนะครับไปแบบเท่ๆจังซี่ละคือยังรถกระบะนี่ละ ไปแบบ ตาเรื่องแสงไปจังซี่เลยนะครับผมไฟสีขาวนะแล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟติดกันอีกเนาะ อ่าอันนี้เป็นเปิดไฟ <laughs> ไฟฉุกเฉินไว้นะครับผมอ่าให้มันเบิ่งแบบ กระพริบกระพริบจักหน่อย <laughs> นะครับดาวเริ่มต้นนะครับผมตัวนี้ดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาทครับดาวเริ่มต้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ช่วยเหลือเงินดาวครับลูกค้าใหม่นะครับช่วยเหลือเงินดาว สามหมื่น บาทนะครับทางร้านซอย สามหมื่น รับรถจ่าย ห้าพัน บาทครับ จ่าย ห้าพัน บาทส่งฟรีนะฟรีทุกอย่างนะครับจ่าย ห้าพัน บาทจบเลยนะครับถ้าเป็นลูกค้าเก่านะครับช่วงนี้ลูกค้าเก่าส่วนลดหลายเด้อนะครับ อ่าเพิ่มให้อีก สองหมื่น ลูกค้าเก่าเพิ่มให้อีก สองหมื่น นะครับสำหรับซอยดาวนะ อ่าช่วงนี้โปรโมชั่นมาแรงนะครับเดือนมิถุนายนสำหรับลูกค้าเก่ามาแรงมากนะครับจะบอกเลย ผ่อนจังไดนะครับผ่อนรายปีมีงวดย่อยนะครับสำหรับผู้ใดที่ไม่ได้ทำไร่มันไม่ได้ทำไร่อ้อยนะครับผ่อนรายปีมีงวดย่อยหกปีเอ้ยแปดปีนะครับผ่อนได้สูงสุดแปดปี อ่าจ่ายจังสี่ครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน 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 สิบเอ็ด เดือนนะครับเดือนที่สิบสองจ่ายงวดปี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับงวดปี อ่า รับรถจ่าย ห้าพัน บาทเท่านั้นอุปกรณ์ครบนะครับอุปกรณ์สามชิ้นผานใบดันโรตารี่เรียบร้อยนะครับผม อ่าเป็น แอล สี่ศูนย์สองแปด นะครับเนี่ยอันนี้ ห้าสองสองแปด อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำเอามันทุกรุ่นเลยนะครับ อ่าเอาให้ครบทุกรุ่นนะพี่น้องนะ นะครับตัวนี้เบาะใหม่นะครับไฟใหม่เบาะใหม่เครื่องเกียร์เดิมนะครับสำหรับ สี่ศูนย์สองแปด อ่าอันนี้ยกตัวอย่างอย่างมีโอตนี้มีดันล็อบมีให้เลือกครับผมอยากได้แบบใดรถมีสต็อกเพียบนะครับ เลือกได้เลยผู้ใดที่บัดนี้ผู้ใดปลูกไร่มันไร่อ้อยนะครับผู้ใดเฮ็ดให้มันเนาะผ่อนรายปีได้เลยไม่มีงวดย่อยนะครับลูกค้า ไร่มันผ่อนรายปีไม่มีงวดย่อยนะครับดาวเริ่มต้น ห้าพัน บาทนี่ละรับรถได้เลยผ่อนรายปีปีละครั้งไปเลยนะครับ จากรายปีมีงวดย่อยก็ งวดย่อย สองพัน งวดปีแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผมการรวบใส่กันเลยนะครับรวบใส่กันเลย อ่ามันก็อยู่ที่แสนสามหมื่น นะแสนสามหมื่นเจ็ดพันแต่ว่าเฮาผ่อนแบบบ่มีงวดย่อยก็อยู่บวกเป็นแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับปีละหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้นสำหรับลูกค้าไร่มันถ้าลูกค้าไร่อ้อยผมแนะนำให้ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเงินดาวอีกจักหน่อยจักหมื่นนะครับผมแล้วก็ งวดก็อยู่เหลือแค่ประมาณปีละ แสนแสนสามต้นๆประมาณแสนสามหน่อยๆนะครับผมต้นจะถือกว่านะครับแสนสามหรืออาจจะแสนสองด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นดอกเบี้ยจะถือแล้วก็ผ่อนรายปีได้เลยสำหรับลูกค้าที่มีโควต้าอ้อย นะครับ มาพี่น้องเดี๋ยวไปอีกวันนี้ นะเอารุ่นใดดีเอาห้าสองนะพี่น้องเนาะ สี่ศูนย์สองแปดเรากลับไปห้าสองสองแปด นะครับ แอล ห้าสองสองแปดกับ หัวกระมานะครับผมตัวนี้จะ เปลี่ยนทั้ง เครื่องใหม่นะครับโฉมใหม่เครื่องใหม่นะครับผมภายนอกใหม่หมดเลย บ่ว่าสิเป็น เอ่อ กาดหน้าใหม่เนาะฝากระโปรงใหม่ไฟใหม่แล้วก็เบาะใหม่นะครับเครื่องใหม่ด้วยนะครับผมตัวนี้นี่สำหรับคูโบต้าแล้วผมว่ารถ รุ่นนี้ เสียงเครื่องดังแห้งที่สุดนะครับเสียงเครื่องจะแรงที่สุด ลงสีกับว่าซ้ำครับ นะครับไงคือเสียงมันแห้งกว่ารุ่น เอ็ม อีกนะครับผมเสียงเขามาแบบหนักแน่นนะครับรอบมาเร็วกว่าตัวเก่า ได้แรงได้แรงบิดนะครับ ตัวนี้ดีเลยนะครับผมเพิ่มราคาจากตัวเก่ามาแค่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาเงินสดพร้อมใบดานาพันพันหลังพันหลังเดี๋ยวนี้มีพันหาแล้วนะครับ แต่กี้มีแต่พันหกเดี๋ยวนี้มีพันหามาแล้วนะครับผมพร้อมโรตารี่นะครับราคาเงินสด แปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท แปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับซื้อสดจังคอยต่อรองกันอันนี้ราคารวมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับเด้อ ตู้แอร์ก็มีนะครับตู้แอร์สอบถามได้ครับตู้แอร์ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับราคาตู้แอร์จักบาทจักบาทมีเบิดนะครับ ตัวนี้กระดาวเริ่มต้นอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ลดให้สี่ลดให้ สามหมื่นห้าพันไปครับลดให้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าใหม่เด้อลดให้ สามหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าเก่ามันฟรีดาวได้อยู่แล้วครับลูกค้าเก่าฟรีดาวให้เบิดครับบ่ว่าสิเป็นสามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบผมฟรีดาวให้เบิดเลยสำหรับลูกค้าเก่าแต่ว่าอันนี้ลูกค้าใหม่นะครับผมลูกค้าใหม่ดาวเริ่มต้นให้ให้รับรถมือนึงนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ อ่าลูกค้าใหม่ทุกจังหวัดดาวเริ่มต้นหนึ่งหมื่นบาทบ่ต้องเสียค่าส่งหยังนะครับ อ่าผ่อนยังไงครับรายปีมีงวดย่อยแปดปีครับงวดย่อยเดือนละสองพันสิบเอ็ดเดือนเสียงดังเห็นไหมครับสตาร์ทอยู่ไกลก็ยังเสียงดังนะครับ เดี๋ยวยับนี้กัน อ่า งวดย่อยเดือนละสองพันสิบเอ็ดเดือนนะครับผมแล้วก็เดือนที่สองจ่ายงวดปีอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาทหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ คันรวบใจนะครับลูกค้าเลยมันนี่สิกับผ่อน อ่าแสนห้าหมื่นสองพันกับสองหมื่นสองนะครับผมแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับ เป็นแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันถ้าลูกค้าไล่มันผ่อนรายปีลูกค้าไล่อ้อยให้แนะนำให้ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ครับมันสิเหลือแค่แสนเจ็ดหมื่น นะครับผม ถือกว่านะครับลูกค้าไล่อ้อยจะมีโควตาอ้อยดาวเพิ่มนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ผ่อนรายปีไม่มีงวดย่อยดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม อ่านี่คือ แอล ห้าสองสองแปด ครับ มีพันห้าพันหกให้เลือกครับแล้วก็มีโรตารี่ เมตรแปดสิบสี่เซน อ่า สำหรับลูกค้าที่ใส่ภาคเหนือนะครับหรือว่าใส่อยู่เนินเขานะครับผมที่ลาดชัน ก็จะเป็น ตัวปรับฐานล้อครับมีให้นะครับ ขยายฐานล้อนะครับรุ่นขยายฐานล้อได้นะครับอยากได้กว้างแคบปรับได้นะครับผม เอามาอีกรุ่นมาเนี่ยครับผมเป็น แอล สามสองสองแปด สามสองสองแปด ตัวนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมคือเก่านะครับ เครื่องอ่าเครื่องเกียร์อันเก่าเปลี่ยนแต่โฉมภายนอกนะครับเปลี่ยนกะเปลี่ยนอย่างเปลี่ยนฝากระโปรงเปลี่ยนเบาะไฟใหม่นะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์สามชิ้นนะครับใบดันหน้าผานห้าโรตารี่กับ ราคาเงินสดอยู่ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้งามนะครับเปลี่ยนจากสามสองหนึ่งแปดเป็นสามสองสองแปดตัวนี้งามมีดีงามกว่าเก่าแบบ แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับเดี๋ยวได้ครับเด้อ หาราคาก่อน อ่าตัวนี้งามครับ งามกว่าตัวเก่าหลายนะครับผมเบิ้งสูงเบิ้งใหญ่กว่ากันครับ นะครับแต่ว่ามันก็ซ้ำกันนั่นแหละ ราคาเงินสดนะครับอุปกรณ์สามชิ้นห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยบาทห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยบาทนะครับ ดาวสองหมื่นห้าครับไม่ต้องดาวพี่น้องลดให้หมดเลยสองหมื่นห้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเอารถไปใส่ซื่อๆเนี่ยครับผมหาผ่อนอย่างเดียวนะครับ รับรถศูนย์บาทไปเลยนะครับส่งให้ทุกจังหวัดนะครับ ยกเว้นสามชายแดนภาคใต้ครับต้องดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เหนือใต้ออกตก ใต้ก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่ายกเว้นสามชายแดนสามจังหวัดชายแดนซื่อๆนะครับเพราะว่า อยู่ไกลเพิ่นให้ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็ผ่อนได้ ระยะแปดปีคือกันนะครับงวดย่อย สองพัน ครับงวดปีอยู่ เอ่องวดย่อยเดือนละ สองพันสิบเอ็ด เดือนนะครับ งวดปีจ่าย เก้าหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ถ้า แปด ปีนะครับ งวดปีเก้า เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนี้คือ แปด ปี แต่ถ้าสมมติว่าเขาผ่อนได้หลายกว่าหันนะครับแนะนำให้ผ่อนเจ็ดปีนะครับเด้อทุกรุ่นเลย ตัวนี้ก็คือถ้าผ่อนเจ็ดปีก็หนึ่งแสนห้าพันบาทนะครับต่างกันแค่ต่างกันต่างกันแค่ปีละเจ็ดพันจังซี่นะครับผมต่างกันแค่ปีละเจ็ดพันเนาะเหมือนเร็วกว่ากันปีหนึ่งนะครับ อ่าเสียดอกเบี้ยหน่อยกว่านะครับ คันผ่อนเจ็ดปีนะงวดใหญ่หนึ่งแสนเจ็ดพันแต่ถ้าผ่อนแปดปีงวดงวดใหญ่อ่าเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ นี่มีสามรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่น L ตัวเก่าน่ะจะหมดไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีเท่าไหร่ทางร้านดึงมาขายไปแล้วนะครับ ผมบ่ว่าสิอยู่ไสกระจังนะครับ ดึงมาขายหมดแล้วนะครับ แต่ก็สิเหลือแต่ตัวนี้เขาปรับโปรโมชั่นใหม่นะครับสำหรับลูกค้าเก่าผู้ใดที่อยากได้รถเพิ่ม หรือเอามาเปลี่ยนมา turn นะครับ ผมผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีสุดๆเลยนะครับ ช่วงนี้สำหรับลูกค้าเก่านะครับแนะนำเลยผู้ใดอยาก turn เอามา turn นะครับเด้อได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ผมรับเบิดนะครับ ทุกรุ่นทุกทุกยี่ห้อ ทั้งเบิดงวดหรือบ่ทันเบิดงวดก็สั่งสอบถามเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม นะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์สอบถามได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามหรือว่า เอ่อบ่มีหยังก็มีแต่ Facebook กับ Facebook ก็ได้ Facebook กับเซลแมนครับคนหาทักเข้ามาเลยนะครับผมเอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ